วันนี้นะคะแอนจะมาแนะนำสินค้านะคะ MAGIC HEAT นั่นเองค่ะ เป็นแผ่นประคบร้อนประคบเย็นอเนกประสงค์คุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่อยากจะให้ น้ำนมลูกใช่ไหมคะแล้วอยากจะกระตุ้นให้น้ำนมเนี่ยหมุนเวียนแล้วก็ไหลเวียนนะคะ ให้ดีก่อนที่จะเข้าสู่โหมดในการปั๊มนมนั่นเองค่ะ ในการใช้งานง่ายมากเป็นแผ่นโลหะอยู่ในถุงเจลของเรานะคะ แล้วก็ ทำการบิดค่ะ นี่อย่างนี้นะคะบิดแผ่นโลหะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ภายใน 15 วินาทีนะคะ แผ่นเนี่ยก็จะค่อยๆ นี่ค่ะ ทำปฏิกิริยานะคะ ตัวเจลเนี่ยให้ร้อนค่ะ คุณแม่ก็ประคบได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ คุณแม่ทำการประคบ เต้านมได้เลยค่ะทั้งสองข้าง หรือว่าใครที่บอกว่าปวดเมื่อยตามร่างกาย ก็เนี่ยค่ะสามารถที่จะประคบไหล่ก็ได้ อันนี้คือการประคบร้อนคลายเส้นได้ด้วยนะคะ ใช้งานดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ว่าอยากจะประคบเย็น ก็สามารถที่จะนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยนะคะคลายเครียดได้เลยนะคะ แบบ ก่อนนอนอะไรแบบนี้ค่ะเอาแผ่นประคบของเรานะคะ เป็นประคบเย็นนะคะเนาะให้รู้สึกว่าแบบโอ๊ยสดชื่นจังเลยอ่ะสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวค่ะ วัตถุที่ใช้นะคะปลอดภัยค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังของเราด้วย มีถุงมือกันความร้อนให้ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยทีเดียวค่ะเรามี2แบบค่ะ นี่ค่ะ MAGIC HEAT นะคะ
Brusta, believe in miracles.